สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองไปด้วยผมนะ อันนี้ก็เก็บทุกเม็ดนะผมนะ ทุกรายละเอียดนะผมนะ แล้วก็ไอ ในเรื่องของเสียงเบสเนาะ โอ้โห สุดยอดเลยครับผมนะครับ ไม่มีผิวนะผมนะ ใส่ตู้แบนพาร์ทตู้หน้าเปิดมันได้หมดเลยนะครับ กระชับกระชับเลยครับผมนะครับ นุ่มลึกเลยนะครับ ตัวนี้นะ น่าจะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดของผมแหละนะครับ อ่า ผม เพราะว่าผม เปลี่ยนเป็นดอกไอ เอช เค นะผมนะ เอช เค ร้อยวัตต์ เปลี่ยนดอกใหม่นะครับ เพราะว่าดอกเก่ามัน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 ขินนะครับ ดอกมันเริ่มยานแล้ว อ่า โอเค อันนี้ก็เป็น step เริ่มต้นนะผมนะ ตัวนี้ก็ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนาะนะครับ สามารถไอ มาลองฟังเสียงก่อนเนาะ ก่อนค่อยไอตัดสินใจเนาะ นะครับผม ประมาณนี้แหละนะครับ ที่ผมทำเนาะ อ่า ตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์เนาะนะครับ เบส สองร้อยยี่สิบ นะครับผม แล้วก็เสียง กลาง หนึ่งร้อยหกสิบคูณหนึ่งร้อยหกสิบนะผมนะนะครับ เสียงใสๆเลยนะผมนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้สามารถลงสองโอห์มได้นะผมนะ ก็ อ่า อะไรนะ ดอก ถ้าหนึ่งดอกลงสองโอห์มได้เนาะ ถ้าสองดอก สองดอกไม่ได้ ถ้า เอช เค สองดอกไม่น่าจะได้ แต่ได้อาจ จะต้องลดไฟลงนะครับผม ตอนนี้ เสียงดีครับผมนะครับ ใสๆเลยครับผม ผมเปิดไอเพลงอื่นไม่ได้ ผมเปิดได้เพลงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะครับผม จับเสียงจี จับ ต้องหาอะไรมาวอลลุ่มมาใส่ ดู เบสผม หกนิ้วนะ เนี่ย นุ่มๆเลย เนี่ยโอ้โห ไม่มีผิวนะครับผมเสียงโคตรดีนะครับดีมากโอเคครับผมโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าไอ สนใจแอมตัวนี้ก็สั่งจองกันเข้ามาได้เนาะคิวอาจจะนานหน่อยนะพี่นะแต่ได้ของแบบที่มีคุณภาพแน่นอนพี่นะครับ โอเคครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผม